ถนนวงแหวนรอบสามครับนะ เป็นถนนวงแหวนรอบ รอบเชียงใหม่นะครับ มันจะมีอยู่วงแหวน รอบหนึ่งรอบสองรอบสาม อันนี้เป็นรอบสอง วงแหวนรอบสองถนนรอบตัวเมือง ลอดอันนี้ลอดใต้สะพาน ส่วนข้างบนก็จะเป็นถนนสายเชียงใหม่ลำพูนครับอ่าเขาเรียกว่าถนนสายต้นยางนะ อยู่ข้างบนนะครับเนี่ย ข้างบนเนี่ย ทางลอดทางลอดเวียงกุมกาม ถนนสายเชียงใหม่ลำพูนต้นยาง ลอดข้างล่างนะเราไม่ได้ไป ไม่ได้ไปลำพูนนะ เป็นถนนหกเลนนะฮะ เลนซ้ายสุดก็ไว้สำหรับมอเตอร์ไซค์ รถยนต์วิ่งสองเลน เลนซ้ายเอาไว้จอด เอาไว้จอดแล้วก็เอาไว้ให้มอเตอร์ไซค์วิ่งครับ เป็นหกเลน คอนกรีตตลอดสาย เขาติดป้ายไว้ให้วิ่งแค่หกสิบนะแต่ดูรถแต่ละคัน เหยียบอย่างน้อยก็ เก้าสิบบ้างร้อยบ้างอะนะ บางช่วงก็จะมีป้ายบอกว่าห้ามเกินเก้าสิบแต่บางช่วงก็บอกเกินห้ามเกินหกสิบ ก็เห็นรถแต่ละคันเหยียบเป็นเป็นกันเป็นร้อย เนี่ยเนี่ยมีป้ายลดความเร็วเหลือหกสิบเนี่ย ข้างหน้านี่เป็นเขาเรียกเวียงกุมกามนะครับ เป็นเมืองโบราณอะ เมืองโบราณเวียงกุมกาม นู่นน่ะ ที่มองเห็นไกลๆในดอยคำวัดพระธาตุดอยคำกันนู่นอยู่บนเขานะครับ มองเห็นแต่ไกลๆนู่นน่ะ เด่นมากเลยอ่ะ วัดพระธาตุดอยคำที่คนเขาชอบไปขอหวยกันน่ะไป ไปบน ไปบนขอนั่นขอนี่กันแล้วก็ถ้า ถ้าใครสำเร็จได้ดังใจก็จะไปบนดอกเขาเรียกว่าอะไรถวายดอกมะลิ หลวงพ่อทันใจ ไปบนดอกมะลิหลวงพ่อทันใจว่าเออถ้าเรา ขอได้ถ้าสำเร็จก็จะ เอาดอกมะลิมาถวาย ก็แล้วแต่ว่าใครจะบนยังไงนะจะเอากี่พวงอะไรก็ว่าไป วัดพระธาตุดอยคำ อยู่บนเขานู่นน่ะ ถ้าเลี้ยวซ้ายนั่นก็จะไป แม่ฮ่องสอนนะครับ เลี้ยวซ้ายเนี่ย ถ้าเลี้ยวขวาก็เข้าตัวเมืองเชียงใหม่เลี้ยวซ้ายก็ไป ไปอำเภอ หางดงสันป่าตอง จอมทองฮอด แม่เสลียงแม่ฮ่องสอนนะครับ แต่เราไม่ไปครับเราก็เลยลอดใต้สะพาน นู้นนะวัดดอยคำ วัดพระธาตุพระธาตุดอยคำ ไม่รู้ว่าใครเคยมาบ้าง บางคนก็มาหลายรอบนะผมก็ไปหลายรอบแล้ว วิวสวยมากครับไปถ่ายรูปชมวิว ด้านหน้านะครับด้านหน้าเนี่ยเป็นจุดชมวิวสวยมากเลย ข้างหน้าเป็นไฟแดงนะครับเลี้ยวขวาก็จะไปทาง ดอยสุเทพนะครับ ไปทางมหาวิทยาลัยเชียงใหม่แล้วก็ เลี้ยวซ้ายก็จะไป ไปอำเภอแม่วางไปหางดงไปสันป่าตองครับไปดอยหล่อ จอมทองครับไป แม่ฮ่องสอนก็ได้ครับ อำเภอเสมิงนะ ไปเสมิงไปหางดง สันป่าตองแม่วางครับเลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวาก็เข้าเมืองเชียงใหม่นะครับ ตรงนี้เขาเรียกว่าคลองชลประทานนะครับเป็นคลองชลประทาน มีน้ำ น้ำก็ไม่ค่อยมีช่วงนี้น้ำไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะ คลองส่งน้ำชลประทานนู่นดอยสุเทพครับ นู่นแหละ ดอยสุเทพมองเห็นอยู่ บนดอยสุเทพเนี่ยอากาศเย็นนะ ถึงจะเป็นหน้าร้อนก็ข้างบนก็ยังเย็นอยู่ไม่ร้อนเท่าไหร่ นู่นนะมองเห็นอยู่นะดอยสุเทพนะสูงมากเลย มองเห็นเหมือนไม่ไกลนะครับแต่ขับรถขึ้นไปเนี่ยกว่าจะถึงนานมากเลยนะครับ เนี่ยเรามองเนี้ยเหมือนไม่ไกลอะ ขับรถขึ้นไปเนี่ยโอ้โหกว่าจะถึงดอยสุเทพ ไกลมากเลย คลองชลประทานเนี่ยครับโอ้ดูน้ำ น้ำก็เยอะอยู่นะเห็นน้ำไหลอยู่นะ น้ำไหลอยู่แต่น้ำมันสีออกเหลืองๆนะครับ โอ้ รถเยอะเหมือนกันเนี่ย